เรามาทำแกงหอยใบชะพลูกินกันครับ หอยแบบนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ กินง่าย เติมหัวกะทิลงไป พอเดือดข้นได้ที่ก็เติมกะปิกับพริกแกงลงไปครับ ผัดจนสองอย่างนี้ละลายเข้าหากัน หลังจากนั้นเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจะเริ่มแตกมันแบบนี้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น น้ำปลา ผัดจนน้ำตาลมะพร้าวละลาย เคี่ยวอีกได้นะครับ ให้แตกมันแบบนี้เลยครับ ใส่เนื้อหอยต้มสุกลงไป วันนี้ใช้หอยขมนะครับ แกะให้เรียบร้อยนะครับ ทานง่ายครับ วิธีแบบนี้ครับ จากนั้นใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป ผัดสักครู่หนึ่งจนเริ่มมีกลิ่นหอมครับ เติมหางกะทิได้เลยครับ พอเติมหางกะทิลงไปเราจะเร่งไฟแรงให้น้ำแกงเดือดครับ วิธีนี้อย่าแกงนานเดี๋ยวหอยจะหดครับ พอเริ่มเดือดใส่ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ โรยใบชะอมครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยใบชะพลูเลยครับ ใบชะพลูสุกง่ายอยู่แล้ว พอเจอน้ำเดือดก็จะแทบจะสุกแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงหอยขมใบชะพลู